สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกับผมครูม่อนเช่นเคย วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามวิธีการรักษา ต้นอะโวคาโดที่ถูกเชื้อราไฟทอปเทอร่า เข้าทำลายเนื่องจากว่าปริมาณฝนมาก และปรากฏว่า สาเหตุจริงๆก็คือความชื้นนั่นเอง อีกประการหนึ่งก็คือ เอา สายยางที่ให้น้ำนะครับไว้ใกล้กับต้นเกินไป และก็บริเวณโคนต้นนั้นมันรก นะครับไม่ได้ความสะอาดให้โล่งเตียนให้แสงแดดส่องถึงก็เป็นสาเหตุทำให้เกิด เปลือกดำเหมือนเป็นเชื้อรา รอบที่แล้วนั้น ก่อนหน้าที่ผมจะมาถ่ายทำคลิปนั้น ผมก็ได้ใช้น้ำปูนใสน้ำปูนใสก็คือปูนที่เรากินกับหมากมาละลายน้ำทิ้งไว้สักหนึ่งคืน จากนั้นเราก็ใส่บัวมารดนะครับ วันนี้ก็จะราดรดด้วยไตรโคเดอร์มานะครับ เราก็รดบริเวณแผลและก็บริเวณรอบๆโคนต้น เพราะฉะนั้นเวลาฤดูฝนนี้อย่าลืมนะครับช่วยเคลียร์พื้นต้น ในช่วงฤดูฝนอย่าลืมเคลียร์โคนต้นให้โล่งให้เตียนให้สะอาด แล้วจะไม่มีปัญหาเหมือนอย่างผมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้น แต่การเล่นงานตรงนี้ไม่ได้เกิดจากระบบน้ำแต่เกิดจากการที่เราปล่อยหญ้ารก แล้วคนงานมาตัดหญ้าพอตัดหญ้าแล้ว ทำให้การมองเห็น ต้นหรือหญ้านั้นไม่ชัดเจน จึงทำให้ใบมีด มาจับตรงบริเวณต้นจึงทำให้เกิดแผลดำเช่นนี้ เมื่อเกิดลักษณะเช่นนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าพบเห็นครั้งแรกก็รีบทาด้วยปูนขาวหรือปูนแดงนะครับปูนที่กินกับหมากเสร็จแล้ว วันต่อมาก็ รีบรดด้วยไตรโคเดอร์มาเลยนะครับบริเวณโคนต้นโดยรอบลักษณะนี้ ก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับพวกเราทุกคนในช่วงฤดูฝนอย่าปล่อยให้หญ้ารกถ้าปล่อยหญ้ารกแล้วมันก็มีความผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้น ก็เรียนรู้ความผิดพลาดจากผมก็คือสาเหตุที่หนึ่งก็คือ หญ้ารกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีระบบน้ำวางใกล้ๆใครที่มีระบบน้ำวางใกล้ๆนะครับไม่ว่าน้ำหยด หรือน้ำพุ่งหรือว่าไปคบมินิสปริงเกอร์ก็ดีนะครับ ช่วยย้ายออกไปให้ห่างต้น อย่างน้อยก็1 ศอกก็ยังดีนะครับ หรือไม่ก็ย้ายไปตามลักษณะทรงพุ่มก็ดีนะครับ ใครที่เป็นหัวเวียงก็ดูต้นนะครับอย่าลืมดูรอบๆต้น ว่ามันมีลักษณะอาการอย่างไร ประการที่2ก็คือถ้าปล่อยหญ้ารกเวลาตัดหญ้าคนงานมองไม่เห็นต้นก็จะทำให้ใบมีดนั้น ไป ถูกกับลำต้นไปตัดลำต้นนะครับทำให้เกิดแผลพอเกิดแผลก็เชื้อโรคก็เข้าลักษณะอย่างนี้ทำให้ต้นหยุดชะงักการเจริญเติบโตได้เหมือนกันนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ